TR-202 เครื่องพ่นฆ่าเชื้ออัลตราโซนิกขนาด 20 หัวพ่น นะครับชุดนี้สำหรับพ่นฆ่าเชื้อโดยเฉพาะ นะครับสามารถพ่นฆ่าเชื้อทั้งในส่วนของ ห้องอาคารบ้านเรือน โรงงาน ฟาร์มต่างๆ หรือทำเป็นกล่องสำหรับ พ่นเข้าไปแล้วก็ให้คนเดินผ่านนะครับเพื่อฆ่าเชื้อ ตัวนี้เป็นอัลตราโซนิก 20 หัวพ่นคุณภาพสูง นะครับบรรจุอยู่ภายในกล่องพร้อมกับหม้อแปลงกันน้ำ นะครับรวมถึงพัดลมหอยโข่งที่มีความแรงในการเป่าหมอก นะครับให้สามารถ ไปได้ทั่วถึงนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับปรับความแรงของพัดลมได้ในการที่เราจะเป่า ฆ่าเชื้อนะครับ ตัวถังทำจากวัสดุแข็งแรงนะครับจุดนี้เป็นจุดระบายความร้อน นะครับจุดนี้เป็นจุดสำหรับต่อท่อ เข้ามาในถังเลยมีลูกลอยคุมน้ำนะครับเราก็ผสมถัง ผสมน้ำยาในถังแล้วก็ต่อเข้ามาช่องนี้ได้เลยนะครับมีลูกลอยคุมน้ำอัตโนมัติไว้ให้ นะครับจุดนี้เป็นจุดน้ำล้นนะครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดเดรนน้ำสำหรับล้างถังนะครับน้ำก็จะไหลออกมาจุดนี้นะครับ ตัว body แข็งแรงนะครับ ท่านสามารถที่จะผสมน้ำกับน้ำยาแล้วก็ใส่ลงไปในถังนี้ได้เลย นะครับหรือไม่ก็ผสมน้ำกับน้ำยาในถังอีกถังหนึ่งแล้วต่อเข้ามาในจุดลูกลอยเมื่อสักครู่ จุดนี้เป็นจุดสำหรับหมอกออกมานะครับเป็นขนาด3นิ้ว2จุด เนี่ยนะหมอกที่ออกมาก็จะมีความละเอียด นะเป็นหมอกที่ผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วนะครับออกมาก็จะแทรกซึมไปยัง ทุกที่ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นในห้อง อาคารบ้านเรือนรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า นี่นะ หมอกที่ออกมาก็จะเป็นในส่วนของน้ำผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อ นะครับกลายเป็นตัวหมอกตัวนี้ นะครับสามารถแทรกซึมไปได้ทุกอนูผิวนะครับถ้าสมมติว่าคนเดินผ่านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะทำเป็นตู้ขนาดเมตรคูณเมตรสูง2เมตรนะครับแล้วก็เป่าหมอกตัวนี้เข้าไป นะครับเวลาคนเดินผ่านก็จะเป็นการฆ่าเชื้อสร้างความมั่นใจให้กับ พื้นที่ต่างๆเนี่ยหมอกเราก็สามารถปรับความเบาความแรงได้ นะครับที่สำคัญคือตัวนี้เงียบสนิท นะครับอัลตราโซนิกเงียบสนิทไม่เสียงดังเสียงไม่ดัง นะครับแล้วก็หมอกที่ออกมีความละเอียดสุดเวลาคนเดินผ่านต่างๆจะไม่เปียกไม่ชื้นไม่แฉะนะครับ เนี่ยทุกอย่างบรรจุอยู่ใน body ตัวนี้แข็งแรงนะครับ สามารถนำไปวางจุดไหนก็ได้ที่ท่านต้องการนะครับเคลื่อนย้ายง่ายขนาดกระทัดรัดนะครับน้ำหนักไม่เยอะ นี่นะครับ สำหรับพ่นฆ่าเชื้อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกๆจุดทุกๆที่ที่ต้องการ นะครับนอกจากนั้นยังสามารถใช้งานด้านอื่นๆได้ด้วยนะครับท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อมาได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ